วันนี้ส้มจี๊ดพาชมกับ 4 ประตู XLS เกียร์ออโต้ 6 สปีด ราคาตัวรถยังไม่รวมแต่งที่ 889,000 บาท คอนเซปต์คันนี้แต่งเป็นสไตล์ Raptor นะคะ ใส่สกู๊ปใส่กระจังค่ะ หล่อๆเลย แล้วก็คิ้วล้อใส่คิ้วล้อเป็นทรงเรียบ ล้อแม็กใส่ขนาด 18 นิ้วใส่บาร์เหล็กด้วย เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบค่ะ เกียร์ออโต้ 6 สปีด แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร เสริมหล่ออะไรกันบ้าง ตามส้มจี๊ดมาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ค่ะเสริมสกู๊ปด้านบนนะคะ เหมือนเจ้า Raptor เลยนะคะ มี 2 ชิ้นเป็นสกู๊ปตรงทรงเตี้ยนะคะ ทรงเล็กๆนะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าค่ะ ใส่กระจังหน้า Raptor V6 นะคะ ลูกค้าเลือกกระจังสีกระจัง Ford เป็นสีดำเงาค่ะ ตัวขอบกระจังก็จะทำเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับตัวเพิ่มไฟนะคะ LED สีขาว 3 จุดนะคะ เข้ารับกับตัวโคมไฟหน้าที่เป็นทรง C-clamp แบบนี้เลย ใส่ชุดครอบดำรอบคันไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้าเบ้ามือนะคะ หรือว่าครอบไฟท้ายก็ทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดสามารถเลือกได้นะคะ ชอบดำเงาหรือดำด้านนะคะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ เวลาเราเลี้ยวนะคะ ก็จะเพิ่มความสว่างในด้านที่เราเลี้ยวด้วย คันนี้ใส่คิ้วล้อค่ะ ทรงเรียบนะคะ คิ้วล้อทรงเรียบ ขนาดไซส์ 6 นิ้วทำเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีดำเงานั่นเองนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่อยากยกไม่อยากโหลดนะคะ แนะนำสเปคแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กใส่นะคะไซส์ 18 นิ้วเป็นของ Oasis ค่ะ ส่วนยางใส่ยาง AT All Terrain ของ d c e n t i นะคะ สเปคยางคันนี้อยู่ที่ 265 60 R18 นั่นเองค่ะ ช่วงล่างเป็นหน้าดิสหลังดำนะคะโช้คอัพปีกนกช่วงล่างเดิมทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็กระจกข้างจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างแบบนี้ค่ะ กระจกสามารถพับไปด้านหน้าได้นะคะ ไม่ต้องกลัวกังวลเลยว่ามอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนนะ คันนี้เสริมราวหลังคาด้านบนค่ะ เป็นสีดำเงาแบบนี้ แต่งเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะบรรทุกน้ำหนักไม่ได้จริงนะคะ ทุกคน ติดฟิล์มให้ครบรอบคันเลย สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ ติดกันสาดให้ครบเลย เบ้ารองมือจับนะคะ สีดำเนาะ และสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะ ชอบลายแบบไหนมีลายให้เลือกเป็นร้อยแบบเลย ด้านท้ายตัวรถใส่สติกเกอร์คำว่า Raptor และนี่ค่ะ เพิ่มความหล่อความเท่เขากับบาร์ด้านหลังกับบาร์เหล็กงาน Outlander นะคะ ดูแข็งแรงบึกบึนทนทานมากๆเลยนะอ่ะมาดูความหล่อด้านท้ายตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ ไฟท้ายที่มาจากโรงงานนะคะ จะเป็นหลอดไส้แบบนี้ ใส่ตัวครอบไฟท้ายให้นะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้ความโดดเด่นให้กับด้านท้ายของตัวรถ ใส่ข้อฝาท้าย Ford นะคะ เป็นสีดำเงาพื้นเป็นดำด้านค่ะ กันชนท้ายมาแล้วจากโรงงาน กล้องถอยหลังมาแล้วจากโรงงานนะคะ กระบะท้ายเขาก็จะลึกมากๆเลยทุกคนนะคะ สามารถใส่ไม้พาเลทไซส์มาตรฐานได้เลยนะคะ ความสูงนะคะ ของเขาอยู่ที่ 540มิลลิเมตรแล้วก็ด้านท้ายนะคะ แถมตัวไม้บรรทัดไปด้วยนี่ ยาว 130เซนติเมตรเลยนะคะ ด้านท้ายตัวรถ มีบันไดเหยียบท้ายนะคะ ที่สามารถจะหยิบ สัมภาระได้ด้านท้ายตัวรถได้สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ห้องโดยสารนะคะ ก็นี่ค่ะ ภายในนะ แผงข้างเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะ กุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าค่ะ มีไฟหน้าออโต้นะคะ หน้าจอหรูหราเลยทีเดียว หน้าจอกลางขนาด 10 นิ้ว มาพร้อมกับตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass แล้วก็ระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัติด้วยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ คอนโซลแต่งเป็นสีเทาแบบ Raptor เลย เบาะคนขับปรับได้ 6 ทิศทาง ผู้โดยสารปรับได้ 4 ทิศทาง มีระบบ safety ปลอดภัยมาครบนะคะ แอร์แบ็กมีให้ 6 ใบ ระบบป้องกันความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถแต่งหล่อแต่งเท่แบบนี้สามารถนำไปแต่งกับรถ Ford ได้ทุกรุ่นเลยนะคะแต่อยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้ก็โทรหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ แต่งรถหล่อแต่งรถสวยที่สุดในประเทศแล้วส่งมอบรถเยอะที่สุดแล้วนะคะ ช่างมีความชำนาญการมากๆเนาะก็ฝากไว้นะคะกับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ